สวัสดีครับ พบกับเรา ช่อง พลายนิ้งหน่องแฟมิลี่นะครับ ก็อย่าลืมเข้าไปดูอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมา ถ่ายให้ดูนะครับ วันนี้ก็จะมา ทำ ตรงผูกของน้องหญิงนะครับ ตรงที่หลักของนิ้งหน่องนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ
เอ้ยมึงเอาเวลามึงไทยอยู่ก็ลุงใส่กัน ยังแสลงกับเบิ้งแสลงก่อนไหม
แสลงไผ
แสลงไปมี
บ่มีแล้ว
ขอพ่อหู
นี่ก็ ทำ ที่ผูกให้น้องหญิงใหม่นะครับ
เอาบ่ได้
ทำที่ผูกนะครับ
20 บาท
ตอนนี้ก็อุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์การตัดนะครับ
นี่สำคัญ
นี่ก็คืออยู่20
20 มองกูออกไปเริ่มแรกเดี๋ยวให้รถไอ้โดยสารมา
ที่เราไป อยู่กับป่ากับอะไรนะครับเราใช้ตัวนี้แปลงได้นะครับ
มามึงไปจับมา20 บาทแล้วเลย
ผมแม่ก็อ่านเลย
ทำตัดทำอะไรได้นะครับ
โอ้ คือเนี่ย
ที่เด็ดแล้ว
เขาแหละเป็นพันเนี่ยเขาอยู่เฉยๆนี่
จะทำอะไร
ดิเงินอยู่ข้างหลังนี่
นี่อย่าเพ้อนะ
อันนี้ก็มะ เจ้าของน้องหญิงนะครับนี่
เอ็ม
เจ้าของน้องหญิงชื่ออะไรครับ
ที่เธอลูก
ที่
เอาทางนี้ก่อนเอามันกวางรถ
เนี่ย
ออกง่ายตัดง่าย
เบิ่งในเนี่ยเอาน้องมวยเนี่ย
นี่ครับก็จะ
เร็วๆ
ขุด ตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็ทำใหม่นะครับ จะใส่ตัวนี้นะครับ
ออกเด้อออกเด้อตอนนี้
นี่นะครับ
ใจดีเอาไมโครมาให้หน่อยครับ
น้องหญิงก็เป็นช้างยังเด็กอยู่นะครับ
วางเสร็จละแป๊บเดียว
ใจดีเอาไมโครมาให้หน่อยครับ
สิกันเด้อ
ที่นี่ขี่ไหลอีกแล้ว โอ้ดู
นี่ทีมงานอะไรครับ ทีมงาน
ขยะกองดีๆอยู่นะปาดลึกปาดออกมาเฉย
ทีมงานซีทะลุโลก
<laughs> ทีมงานซี่ธนุโลก
เสื่องจนเมียป่วยเนาะ
ของแท้เลย
เชื่อนี่เหรอ เมียเขาจน
เข้าใจแค่ท่าน น้ำต่อเลย
เสื่องกันพูด
นี่ครับ อุปกรณ์เราที่จะ
เนี่ยคือ
ตัดเหล็กเชื่อมเหล็กนะครับ
นี่บ่
อะไรนี่ไม่มีนี่
นี่ก็ไม่มีไฟฟ้านะครับ แต่เราใช้
เดี๋ยวจะทำยังไง
แบตนะครับ แบตเตอรี่
เดี๋ยวคนถือ
แล้วก็หม้อแปลงนะครับ
ไป
ต่อใส่นะครับ นี่นะครับ
เดี๋ยวตัวนั้นเดี๋ยวตัวนั้นมันพอดีกับ
นี่เอางี้เลยนี่เลยล้อนี่ อันนี้ก็ใส่ตัวยูเลย ก็
นี่
ตัวนี้
ตัวเล็กเลย
สุดหล่อเรานะครับ
มันไหนปะนั่นเดี๋ยวใส่มันใหญ่
ยัง
ข้างล่างมันเห็นแล้วมันแรงเครื่องอยู่เอาแค่หนาเครื่องอย่างเดียวโอเคนะ
ไม่หายดีนะครับตกมัน
สัตว์ที่เรียกดังป๊อกเนาะ
โอ้เดินราเบียไปคันกาสับกูรอเลย หายลิบ
ถึงแล้วเนี่ย ไอ้
นี่นะครับจะเปลี่ยนใส่ตัวนี้นะครับ
นี่ไหม ดาบมันไหม
จะขุดตัวนี้ออกนะครับ
ดาบมันงอ ไอ้ยืดพูดอะไรดอก นี่เที่ยว
อันนี้เจ้าของขวนเมืองนะครับ มาช่วยนะครับ ทีมงานช้างดูนะครับ
เฮ้ยง่ายจัง
มากับทีมงาน
แก้วมาช่วยหน่อยแก้วคิดเดียว
มากับทีมงาน
น่ะ
ไอ้อะไรนะซี่ธนุโลกนะ
เฮ้ย ทำใหม่มันขาดหมดแล้ว
มาสองทีมงานนะครับ
โอ้มีแต่คนขยันนี่ หาที่ไหนได้
เรียนยังไงคางมันผูกไม่อยู่แล้ว
เวลาเขาพักนะไม่ยอมพักเลยทำงานนี่เนี่ยคน
ทางตกมัน
ยังไงไม่ทำก็ไม่เสร็จ
ขยัน
สุดยอดเนาะ
สักที
หายาก
หายากครับ
โอ้กว่าจะหาเรื่องได้เนาะ
บางคนเห็นแต่เวลาเรากินเหล้ากินอะไรเวลาทำงานไม่เห็นนะใช่ป่ะ
เออ เออ
บอกว่าอย่างนี้นู่น
แม่นแม่น อาจารย์แก้วพูดถูกอ่ะ
พวกผู้หญิงไอ้คนทำงานอย่างนี้มองไม่เห็น
ใส่จากเฟกดิ
มายัง
นะผู้หญิง
นู่นนู่นนู่นนายกระเจียงรถน่ะ
แต่ที่หูใบเลย
เราเสียมแทะกลางๆ
บะเกิด บานาเปลงเงี้ยอย่างเดียว
เยี่ยมย่าง
บาท เปลงเงี้ยมุนหูไป เมียนประมาณกำซอนเลย เพอะได้อ๋อ
อ๋อเฮ้ย
มาเพื่อบ้านครบไปเหลือ
เออ
สีบายก็
สีบ้านก็เถอะ
สีรุยก็เพื่อบ้านดิ
พลัง พลังมาเต้นของเรา
ไหนนะรอเดี๋ยวอย่าเพิ่ง รอปุ๊บ เสร็จอันนี้ก่อน
เดี๋ยว
เสร็จกระถางเล็กก่อน
ใช้ได้อยู่
ได้
ของจอมรุดด้วย
ลบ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  เสียวจอมันนี่เลยนี่
เจ้าจะสองอันของผู้ใดเขาร่อนบ่
อันนี้ไปเอาของตรงนี้มั้ง
แต่บางนัดเลย
จะมีนักพอ
เนี่ยไก่ผมมาลุดมาตัวหนึ่งอยากให้เอาอยู่เนี่ยแต่มันไม่กล้ามาเอา
ลูกชายครับเอายายกินก่อน สวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับ FC ก่อนเร็ว ครับเสียงด้วย ดังๆ ก็อย่าลืมเข้าไปติดตามช่อง พลายนิ้งหน่องแฟมิลี่ด้วยนะครับ อย่าลืมเข้าไปกดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ก็ รอดูคลิปหน้าต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็ เดี๋ยวเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ